สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาพบกับอู๋นำไชยเด้อครับผมกสิพาท่านผู้ชมทุกคนมาตามแนวทางตัวเลขนำกันเนาะครับเพื่อได้โชคได้ลาภมันมานำกันเนาะครับกะมาตามต่องวดกันได้เลยนะครับผมก็เป็น เลขของพ่อแน่สารคามเนาะครับมื้อนี้เพิ่นก็มีที่เด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะครับ งวดก่อนเพิ่นก็เดินดีนะครับ ก่อนอื่นที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขของพ่อแน่สารคามเนาะครับก็ขอบพระคุณพ่อแน่สารคามนะครับผมที่ให้แนวทางตัวเลขอู๋นำไชยครับก็ ขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้อู๋นำไชยเนาะครับอู๋นำไชยก็พัฒนา ไปเรื่อยๆเนาะครับผมให้ FC เป็นกำลังแรงใจ สู้ๆกันงวดต่องวดเนาะครับผมเอาเดี๋ยวอู๋นำไชยเอางวดเก่าให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อครับผม ว่ามีตัวใดแน่เนาะครับ นี่ครับผมพ่อแน่สารคามเนาะครับงวดเก่าเพิ่นเนาะครับผมที่ อู๋นำไชยตามให้ท่านผู้ชมนะครับ เด่นบนล่างนะครับผมกะเข้า4กับ5เด้อครับนี่แหละครับ เลขออก54เนาะครับผมเข้าตัวกลับนะครับนี่เป็นเลขเด่นเพิ่นเด้อครับที่เข้าเนาะครับเพิ่นบ่ได้จับคู่ให้อู๋นำไชยซื่อเด้อครับผมนี่แหละครับ จับคู่ผิดเนาะครับผมบ่เป็นหยังเนาะครับ ถือว่าเข้าเลขเด่นบนล่างเด้อครับผมพิจารณาในการรับชมรับฟังเอาเด้อครับเพื่อได้โชคได้ลาภมันมานำกันเนาะครับนี่แหละครับ แนวทางตัวเลขของพ่อแน่สารคามเนาะครับ เดี๋ยวอู๋นำไชยจะไปตามให้ FC ทุกคนเด้อครับผม เอา เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางตัวเลขเนาะครับให้ดวงดีดวงเฮงดวงหมานทุกคนเด้อครับผม ไปรับชมรับฟัง ตัวเลขพ่อแน่สารคามนำกันได้เลยครับ พ่อครับอู๋นำไชยสวัสดีครับพ่อ
ครับ สวัสดีครับปู่ดมชัย
ครับ เฮ็ดหยังอยู่เนาะครับพ่อ
เออ กินข้าวแลงเขายังแล้วล่ะนั่งเรียน
ได้หยังกินแลงล่ะครับพ่อ
มื้อนี้อ้อมหนู
โอ้ได้อ่อมหนู <laughs> โอ้งวดก่อนพ่อไหมครับเดินดีครับผมเลขเด่นบนล่างไหมพ่อ
ครับ
แต่ว่าบ่ได้จับคู่ให้เนาะพ่อ4กับ5 เนาะครับ
เมียน ไอ้อันอ้วนใช้จับบ่จับคู่ให้เพิ่นเบิ่งรถ
โอ้ครับผม
15 คู่ จับเป็นตัวมันสิ15คู่
ครับ เอางวดนี้มีที่เด็ดตัวใดเนาะครับพ่อ
งวดนี้มันเป็น124
124นี่เนาะพ่อ
แม่น
1
578
578ครับผม
ผู้นำใจจับให้เพิ่นโลดเด้ออันอีกจัก4มื้อจังโทรมานำพ่อพ่อสิจับให้พ่อท่านได้เฮ็ดแล้วอยู่
อ๋อ ครับพ่ออันนี้เป็นเด่นบนล่างนี่เนาะพ่อ
แม่นบนล่าง
ครับ อันนี้จับให้ท่านผู้ชมเบิ่งโลดเนาะครับพ่อ
แม่นแม่นผู้นำใจจับโลด
ครับ บ่มีฝันบ่พ่อ
บัวพุ่นละฝังรอบหลังพุ่นละ
อ๋อครับผมฝันรอบหลังเนาะครับ
แม่น
งวดก่อนพ่อถูกบ่ครับ
บ่บ่ซื้อแล้วเลข45 54บ่เขาบ่ซื้อเทื่อ
<laughs>
เลขบ่เคยออกก็ออกเนาะ
ครับอัน94ไหมพ่องวดก่อนไหมครับอูนำไชก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่เดะพ่อแต่มาเข้างวดนี้ไหมพ่อ
เออ งวดฝากกันไปซื้อแล้วเก้าซี่อะ
อืมครับ โอ้ มาย้อนหลังเนาะครับเลขเนาะ
แม่นแม่นน้ำคน
งวดนี้ก็ มาอีกเหมือนเดิมเนาะพ่อสำหรับพ่อแน่สารคามเนาะครับ
ครับ
เอาพ่อก็มีแนวทางเพียงส่ำนี้เนาะครับพ่อ
ครับ
ครับ อูนำไชก็อวยพรให้พ่ออยู่ดีมีแรงนะครับพ่อสุขภาพแข็งแรงครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
ครับ เอาครับอูนำไชก็ตามแนวทางพ่อแน่สารคามให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนแล้วเด้อครับก็ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำกันเนาะครับ พ่อเพิ่นก็ สิให้อูนำไชจับให้ ท่านผู้ชมเบิ่งเอาเนาะครับก็พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับแนวทางตัวเลขของพ่อแน่สารคามเนาะครับ นี่แหละครับ งวดก่อนเพิ่นก็4กับ5เพิ่นว่าเพิ่นบ่ค่อยมักปานใดเนาะครับแต่ว่ามันติดมานำเนาะครับพอเพิ่นเลยเอาลงมาให้ FC ทุกคน บ่รู้ว่ามันจะ มาแบบนี้เนาะครับเอา อิหยังก็บ่แน่นอนนะครับผม สู้ๆกันงวดต่องวดเด้อครับผมก็เป็นกำลังแรงใจให้อูนำไชเด้อครับ เพื่อได้โชคได้ลาภนำกันเนาะครับผม ก็ เดี๋ยวรอสสนามบินน้ำเด้อครับผม ใกล้เลขจะออก เอาครับมาตามกันใหม่นะครับเมื่อกี้ไฟดับครับผมก็ ลืมคำบอกไปหมดเลยครับไฟเพิ่งมาครับผมอูนำไชก็เลยมาตามต่อ FC ครับเมื่อกี้ก็จักหยังเป็นหยังนะครับผม <laughs> ไฟดับครับ นี่ก็เป็นเลขเด่นของพ่อสารคามนะครับผมพ่อแน่สารคามครับ อูนำไชก็ได้ไปนั่งรออัดคลิปครับเป็นครึ่งชั่วโมงเลยเด้อครับผมกว่าไฟจะมาเนาะครับ ก็ได้มา แล้วเนาะครับผมเดี๋ยวอูนำไชมาตามอีกครั้งครับ เด่นบนล่าง1 2 4ครับผม กับตัวประกบครับ5 7 8นี่ครับแนวทางตัวเลขของพ่อแน่สารคามเนาะครับ พอเพิ่นกะ มีแนวทางเพียงส่ำนี้นะครับอูนำไชเลยได้มาบอกให้ครบ8นาทีอีกครั้งครับ แต่บังเอิญครับ ไฟมันมาดับนำครับผม อู๋นำไชยเลยต้อง กลับมาใหม่นะครับผมก็ขอโทษขออภัย FC ทุกคนด้วยครับผม ที่ขาดตอนนะครับกำลังจะไปได้ดีนะครับผมไฟดับก่อนครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวอูนำไชยจะ ขึ้นตัวเลขไว้ตรงนี้เนาะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันครับผม แต่ว่าอูนำไชยจะพาพ่อแม่พี่น้องมา พูดคุยแนวทางตัวเลขก่อนนะครับผมให้มันครบ8นาทีครับ เอา เลขสสนามบินน้ำนะครับกำลังเว้าถึงเลยนะครับผม ที่ว่าเดินดีครับก็ เพิ่นเข้ามา 3-4 งวดแล้วเด้อครับผมอูนำไชยก็ตามต่อเป็น เขียนสถิติครับผมให้ท่านผู้ชมทุกคนเนาะครับ อูนำไชยก็พยายาม ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับก็ได้มาจากพ่อกับแม่ครับผมบอกสอนเนาะครับอูนำไชยก็เก็บมาปรับปรุงพัฒนาไปเรื่อยเนาะครับซึ่งคอมเมนต์ท่านผู้ชมทุกคนนะครับที่มาเป็นกำลังแรงใจให้อูนำไชยครับ ก็สู้ๆกันนะครับผมงวดต่องวดนะครับเพื่อได้โชคได้ลาภ ฝนตกดังแห้งนะครับผมบ่รู้ว่าท่านผู้ชมได้ยินบ่ครับ น่าจะบ่ได้ยินนะครับผมเพราะว่า ทางในมันเป็นกระเบื้องนะครับผมหลังคาครับ แต่ว่าเฮียนพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่นี่ดังแห้งขนาดครับผม ใครอยู่ครับบ่มีเสียงฟ้าฮ้องนะครับคันมีเสียงฟ้านี่ดับอีกแท้ครับดับยาวครับผม ดีไฟยังกลับมาครับอูนำไชยเลยมาสรุปต่อครับ ที่แรกบอกกับแม่น้ำเชียแล้วเนาะครับว่า มื้ออื่นจังมาสรุปก็ได้อูนำไชยก็เลยนั่งถ่ายข้าวกันครับเพราะว่า มันได้ยินแต่เสียงลมไหมครับ ผมว่าน่าจะตกบ่แห้งอยู่ทางอำเภออื่นๆเนาะครับเพราะว่ามันสายไฟสายเดียวกันเนาะครับมาตั้งแต่ ทางศรีธาตุเนาะครับ อูนำไชยก็รอแป๊บหนึ่งสุดท้ายไฟก็มาอีหลีครับ เอาการรอคอยนะครับผมความอดทนนะครับ เดี๋ยวก็เป็นวันของเฮานะครับผมสู้ๆกันไปครับงวดต่องวดกันไปเลยเนาะครับ นี่ครับ งวดก่อนพอเพิ่นก็เดินดีเด้อครับคลิปนี้ก็ เว้ายาวแน่นะครับผมก็อย่าเพิ่งเบื่ออูนำไชยเด้อครับอูนำไชยก็พัฒนาต่อไปครับ นี่แหละครับ แต่ว่า ช่วงนี้อูนำไชยก็อยากหาเซียนเข้ามาเพิ่มๆอีกนะครับเพราะว่าให้ พ่อกับแม่ก็มีเซียนของเพิ่นอยู่แล้วนะครับผมลางเที่ยเพิ่นก็เอามาให้อูนำไชยอูนำไชยก็บ่อยากรบกวนปานใดเนาะครับแม่กับพ่อก็บ่ได้ว่าหยังดอกครับแต่ว่าอูอยากได้เซียนเฉพาะ ตัวเจ้าของนำเนาะครับ เบอร์โทรนี่ก็โทรมาได้เลยเด้อครับผม ก็ใช้กับพ่อกับแม่คือเก่าล่ะครับ เดี๋ยวอูนำไชยเก็บโทรศัพท์ ขออภัยครับเก็บเงินซื้อโทรศัพท์ได้อูนำไชยจะมาซื้อให้พ่อแม่พี่น้องเอาเข้า LINE เอาเข้าเบอร์อยู่ในนี้เลยเด้อครับ แต่ว่าเบอร์นี้อูนำไชยจะบอกให้ ท่านผู้ชมที่มีแนวทางเด็ดทางดังเอามาให้อูนำไชยได้ครับอูนำไชยพร้อมนำเสนอครับผม 0984740683 ครับ เอาฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ 0984740683 ครับ นี่แหละครับ เบอร์โทรมาได้ครับผม เอาครับ ถึงเวลาจะปิดคลิปแล้วเนาะครับ หลังจากไฟดับกลับมาทันเนาะครับ ก่อนไฟจะดับอีกครับผม ต้องรีบปิดคลิปเนาะครับ เอาครับก็ ขอบคุณ พ่อแน่สารคามนะครับผมที่ให้แนวทางอู๋นำไชยครับ แล้วก็ขอบคุณ FC หรือว่าท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ที่คอยมาให้เป็นกำลังแรงใจให้อู๋นำไชยเนาะครับ ก็อวยพรให้ทุกคนนะครับผมท่านผู้ชมนะครับ ให้ดวงดี สุขภาพแข็งแรงครับผมร่ำรวยเงินทองครับสำหรับคลิปนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ